'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
สวัสดีนะน้องปลาครับ สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อกป๊อก fishing นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์อีกแล้วนะครับ มาเจอกันในช่วงห้องเรียนชิงหลิวนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีตั้งตก ไม้ตายเกาหลีนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าไม้ตายแบ่งตะกั่วนะครับ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ครับ กดกระดิ่งกันด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ อุปกรณ์ชุดสายกันก่อนว่าจะต้องมีอะไร บ้างนะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ตามผมไปเลย นะครับ อุปกรณ์นะครับสำหรับ ตกไม้ตายเกาหลีนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไม้ตายแบ่งตะกั่วนะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดใส่หน้านะครับ ตัวบน stopper 2 ตัวหรือ 3 ตัวก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น ยางเสียบทุ่นนะครับ แล้วก็เป็น stopper ตัวล่างนะครับ อีก 2 ตัว แล้วก็จะเป็น ลูกหมุนแกนยาวนะครับ พันตะกั่วนะครับสำหรับชุดนี้จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปทุ่นนะครับ ทุ่นที่เราใช้ตก ไม้ตายเกาหลีนะครับ จะเป็นทุ่นที่มี หางโป่งใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ส่วนลักษณะทรงทุ่นตรงนี้แล้วแต่นะครับว่า ระดับน้ำจะลึกจะตื้นแค่ไหนนะครับ แต่ผมจะใช้ดอกเล็กๆ เพราะว่าผมตกไม่ค่อยมีหมายน้ำลึกนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ลูกหมุนนะครับ มัดกับสายเอ็นไว้นะครับ ยาวประมาณ 15-20 เซน นะครับ อันนี้เตรียมไว้1ชุด แล้วก็ต่อไปก็คือชุดตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดที่เป็นชิ่งหน้านะครับ เราจะใช้ตัวเบ็ดชิ่งยาวประมาณ 10 เซนนะครับ <coughs> อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีตั้งตกกัน นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ ว่าวิธีการตั้งเนี่ยมันตั้งยังไงนะครับ จะได้มองเห็นภาพไปด้วยกันนะครับ อันนี้คือพื้นดิน อันนี้คือผิวน้ำ เหมือนมันจะเตี้ยไปเอาใหม่ มองไม่ชัด โอเคอันนี้คือผิวน้ำ นะครับ การตั้งตกไม้ตายเกาหลีนะครับเราจะใช้อุปกรณ์ชุดนี้นะครับ ตั้งก่อนนะครับเราจะตั้งตะกั่ว ชุดแรกก่อนนะครับ วิธีที่1ก็คือเราก็จะเสียบทุ่นนะครับเสียบทุ่นเข้าไปกับชุดนี้เลยนะครับล่นชุดนี้ครับไปให้ใกล้ๆทุ่นนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็โยนลงน้ำไปเลย นะครับ โยนลงน้ำไปแล้วก็ ตัดแต่งตะกั่วนะครับให้มันจมไปประมาณนี้นะครับให้ทุ่นโผล่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้คือตะกั่ว โอเค เอาเป็นคร่าวๆพอนะครับอันนี้คือดอกทุ่น อันนี้คือปลายทุ่นนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับขั้นตอนที่1ก็คือ เอาทุ่นเสียบนะครับแล้วก็โยนลงน้ำไปทั้งอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็ตัดแต่งตะกั่วนะครับ ให้ ทุ่นโผล่แค่นี้เลยนะครับแค่หัวทุ่นนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่1เราจะยังไม่ใส่ชุด2นะครับ การตั้งตกวิธีชุดแรกเนี่ยเราจะใช้แค่ ตะกั่วที่พันกับลูกหมุนแกนยาวนะครับเราจะยังไม่ใช้ชุดที่2นะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดเราตั้งทุ่นได้แล้วนะครับเราก็ จะใช้นะครับชุดลูกหมุน นะครับชุดลูกหมุนเปล่าๆอันนี้ความยาวอยู่ประมาณ20เซน นะครับ ผูกกับลูกหมุนท่อนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ พอเราผูกได้แล้วหน้าตามก็จะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้คือตะกั่ว บนอันนี้คือลูกหมุนนะครับแล้วเราก็ จะพันตะกั่วกับลูกหมุนตัวนี้นะครับ พันตะกั่ววิธีพันตะกั่วก็เอาตะกั่วเนี่ยร้อยเข้าไปกับลูกหมุนแล้วก็พันอย่างนี้เลย นะครับพันง่ายนะครับพันไม่ยาก อันนี้ผมพันแบบลวกๆนะเอาแบบไม่ต้องสวย นะครับ สาธิตเฉยๆ พันแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็ได้เป็นนี่ครับ ตะกั่วเป็น2ชิ้นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับหลังจากที่เรา ต่อลูกหมุนนะครับกับตะกั่ว ที่เป็นแกนพันตะกั่วแกนยาวแล้วนะครับวิธีที่2ก็คือเราจะตั้งตก ให้ ไม่ใช่ตั้งตกตั้งทุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งทุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับให้ทุ่นโผล่อยู่ประมาณนี้ นะครับให้ทุ่นโผล่อยู่ประมาณนี้ ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่2นะครับ เราจะตั้งทุ่นให้โผล่นิดเดียว นะครับ ก็คือโผล่แค่ ข้อนี้นะครับข้อแดง นะครับ อันนี้เป็นตะกั่วชุดที่1นะครับ ตะกั่วที่พันกับลูกหมุนแกนยาว นะครับแล้วก็สายลงมา เป็นตะกั่วชุดที่2นะครับอันนี้คือตะกั่วชุดที่2ขั้นตอนนี้เราจะยังไม่ใส่ตัวเบ็ดนะครับเราจะ ตั้งแบบ ให้ชิดกันไปก่อนนะครับ ลูกหมุนตัวนี้จะต้องยังไม่ถึงพื้นนะครับลูกหมุนตัวนี้จะต้องไม่ถึงพื้นนะครับเราก็จะตั้งลงไป ให้ทุ่นโผล่อยู่ระดับนี้ นะครับอันนี้คือขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่3คือการ หา นะครับระดับจุดตกนะครับ ขั้นตอนที่3คือการหาจุดตก นะครับ ขั้นตอนที่3คือการหาจุดตกนะครับเราจะตั้งตกนะครับเราจะตั้งตกเนี่ยเราจะต้อง ล่นนะครับล่นทุ่นขึ้นไป นะครับ ล่นทุ่นขึ้นไปนะครับ ทอยหาจุดตกนะครับเราจะตั้งทุ่น นะครับอยู่ที่3นะครับ3ข้อสีหรือ4ข้อสีอันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นานาถนัดนะครับตั้ง3ก็ได้ตั้ง4ก็ได้นะครับ ถ้าตั้ง4มันก็จะโผล่เยอะนะครับมันก็จะมองเห็นง่าย นะครับ แล้วก็ล่นทุ่นขึ้นมาแล้วก็ทอยลงไปในน้ำเลยนะครับทอยดูรอบๆนะครับให้มันโผล่อยู่ ประมาณ3หรือ4ข้อสีนะครับแล้วแต่จะตั้งตกนะครับ ขั้นตอนที่3คือ ตั้งตก ให้โผล่3ข้อสี นะครับ อันนี้คือตัวทุ่น นะครับอันนี้คือ ตะกั่ว นะครับชุดที่1นะครับชุดที่1เนี่ยจะลอยอยู่ นะครับ ส่วนลงมาจะเป็นชุดที่2ตะกั่วชุดที่2เนี่ยจะถึงดิน นะครับ อันนี้คือการตั้งตก นะครับ หลังจากที่เราตั้งตกได้แล้วนะครับ3หรือ4ข้อสีนะครับตามที่นานาถนัดเนี่ย ต่อไปก็คือ การ ใส่ตะขอนะครับใส่ตะขอเนี่ยตะขอผมจะใช้ยาวประมาณ15เซนนะครับ ตะขอใช้ประมาณ15เซน นะครับหรือ10เซน15เซนราวๆนี้ครับใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคใส่ตะขอแล้วเรียบร้อย นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็จะเป็นการแบ่งตะกั่วเป็น2ชิ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ชิ่งหน้าจะยาวกว่าไม้ตายนะครับจะยาวกว่าปกตินะครับ หลังจากที่เราตั้งตกได้แล้วใส่ ตัวเบ็ดแล้วเราก็ตกจริงได้เลยนะครับเวลาทอยหาน้ำเนี่ย เราก็พยายามทอยรอบๆด้วยนะครับเผื่อว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ลักษณะของทุ่นที่มันอยู่ในน้ำนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับอันนี้โผล่3ข้อสีนะอันนี้ข้อโป่ง อันนี้คือข้อโป่งอันนี้ มาธรรมดาไปนะครับ มันจะโผล่3ข้อสีนะครับอันนี้เป็นตะกั่วชุดแรก ที่เราพันไว้ นี่เป็นตะกั่วชุด2นะครับ โอเคแล้วตัวเบ็ดเนี่ยสายมันจะนอนอยู่อย่างนี้ นะครับอันนี้คือตัวเบ็ดที่เราเกี่ยวเหยื่อแล้วนะครับลักษณะก็จะเป็นตัว L แบบนี้ นะครับ อันนี้คือ ตกจริงเลยนะครับ ง่ายๆครับ การตั้งตก ไม้ตายเกาหลีนะครับ หรือไม้ตายแบ่งตะกั่วก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีของการตกไม้ตายเกาหลีนะครับ การตกไม้ตายเกาหลีเนี่ย มันดีตรงที่ปลาจะไม่ค่อยระแวงนะครับ เนื่องจากว่า ตะกั่วชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นล่างสุดเนี่ย มันจะเล็กกว่าชุดบนนะครับ มันจะทำให้ ปลาไม่ค่อยระแวงเวลายกเหยื่อนะครับ เวลาถอนอาการถอนอะไรเงี้ย คือตะกั่วมันมีน้ำหนักเบานะครับ ปลาก็จะไม่ค่อยระแวง นะครับ แล้วก็ตะกั่วชุดนี้นะครับ จะสามารถทำให้ทุ่นยืนน้ำได้ดีนะครับ อันนี้คือข้อดีข้อที่2ของมัน นะครับ ตะกั่วชุดกลางเนี่ย จะทำให้ทุ่นเนี่ยสู้กับน้ำสู้กับสภาพอากาศได้ดี นะครับ สู้กับลมได้ดีนะครับ จะทำให้ทุ่นเนี่ยยืนได้ดี นะครับ ใน เมื่อเจอลมแรงๆนะครับ เวลาเราเจอลมแรงๆเนี่ย ทุ่นก็จะยืนสู้ได้นะครับ ข้อดีของการแบ่งตะกั่วก็จะมีประมาณนี้ นะครับ ส่วนอาการของทุ่นนะครับ อาการก็คืออาการไม้ตายทั่วไปเลย คือมีตอก มี ยก มีจมหาย มีเดินนะครับ มีสายเดินเหมือนกันนะครับ แค่ ปลาจะลดการระแวงน้อยลงไปแค่นั้นนะครับ ก็ เหมาะสำหรับไม้เขี้ยวๆเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับผมก็คงมีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ครับ กดกระดิ่งกันด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดู EP หน้านะครับ EP หน้าผมจะมาตกลอยให้ดูนะครับ จะมาสอนตกลอยนะครับ ก็ ใครยังไม่ติดตามช่องก็ติดตามไว้นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ ใครที่เรียนไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ สำหรับผมก็คงมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ